ค่ะพาไปที่ตลาดเกษตรนะคะน้องเนตรพาไปที่ตลาดเกษตรก็ต้องนึกถึงพืชผักผลไม้สดๆต่างๆนานานะคะที่ตลาดเกษตรมอเนี่ยนะคะคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาดใหญ่ค่ะเขาก็มีการปลูกผักบนโต๊ะกันนะคะ
ค่ะ ใช่ อา ค่ะ อืม
สำหรับการปลูกผักโดยทั่วๆไปเนี่ยนะคะจะต้องคำนึงถึงปัจจัยหลายด้านค่ะแต่สิ่งที่ต้องคำนึงถึงมากที่สุดคือวิธีการปลูกแล้วก็พื้นที่ปลูกโดยทั่วๆไปปลูกผักเนี่ยจะต้องปลูกลงแปลงขนาดใหญ่ค่ะต้องใช้แรงงานในการขุดยกร่องแปลงปลูกนะคะแต่วันนี้ค่ะการปลูกผักเนี่ยง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยอีกว่าอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ <chuckles>
ปลูกกันบนโต๊ะในบ้านเลยค่ะไม่ว่าจะพื้นที่เล็กพื้นที่ใหญ่เขาบอกว่าสามารถทำได้เองคนเดียวสบายๆเลยนะคะโต๊ะสำหรับปลูกผักค่ะเป็นแนวคิดที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของพื้นที่ปลูกที่มีอย่างจำกัดหรือว่าสภาพพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังให้ทำให้ไม่สามารถปลูกผักได้เนี่ยนะคะจึงมีการคิดค้นโต๊ะสำหรับปลูกผักขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งโต๊ะก็จะมีลักษณะสร้างเป็นเหล็กค่ะนำมาประกอบกันได้อย่างง่ายดายนะคะให้สามารถดูแลผักเนี่ยได้โดยง่ายโดยต้นทุนของโครงที่จะมาทำเป็นโต๊ะเนี่ยนะคะก็ประมาณ ห้าพัน บาทนะคะซึ่งนับว่าการปลูกผักแนวนี้เนี่ยเหมาะสมสำหรับผู้ที่อยู่ในชุมชนเมืองหรือว่าผู้ที่มีพื้นที่ปลูกน้อยนะคะก็สามารถเอาไปดัดแปลงปลูกรับประทานได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยมีเสียงให้สัมภาษณ์ของนายพงเทพศรีเอียดนะคะคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาดใหญ่นะคะจะมาเล่าถึงข้อดีของการปลูกผักในแนวนี้แล้วก็วิธีการปลูกผักบนโต๊ะค่ะ
ค่ะ
ครับ อันนี้คือโต๊ะปลูกผักของเรานะครับ ใช้การปลูกผักแบบใช้ดินนะครับ โดยที่เรานำมาผักมาปลูกบนโต๊ะของเรานะครับ ผักที่ปลูกตรงนี้เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ เราใช้ปุ๋ยคอกในการดูแลพืช แล้วก็ ในการดูแลแมลงเราก็ไม่ใช้นะครับ เราจะมีเชื้อราตัวที่กินแมลงนะครับ เชื้อราแมลงตัวที่กินแมลงด้วยนะครับ มาใส่ลงในแปลงเพื่อจะให้พืชของเราไม่โดนศัตรูมันมาทำลายครับ ข้อดีก็คือหนึ่งมันอยู่สูงจัดการง่ายครับ จะเก็บผักจะพรวนดินจะถอนหญ้ามันทำง่ายหมดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตาข่ายเหล่านี้ครับ มันยกสูงทำให้อากาศถ่ายเทได้ง่ายสะดวก พืชต้องการดินน้ำนะครับ ปุ๋ย แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คืออากาศ ที่เป็นตัวสำคัญในการเจริญเติบโตครับ ตรงนี้ก็เป็นเรียกว่าเหมาะกับคนเมืองมากนะครับ เพราะว่า พืชตรงนี้โต๊ะปลูกของเราเนี่ยยกตั้งตรงไหนก็ได้ เราอาจจะมีพื้นที่เล็กๆนะครับ ข้างบ้านนะครับ หรือว่าสวนเล็กๆใกล้ๆบ้านนะครับ เราสามารถทำโต๊ะได้นะครับ บางทีเราไม่มีดินนะครับ เป็นพื้นปูน เราก็สามารถทำโต๊ะแล้วเอาดินไปใส่บนโต๊ะ อันนี้มันง่ายต่อการจัดการมากครับ
ในขณะที่พ่อค้าแม่ค้านะคะก็บอกว่าการปลูกผักบนโต๊ะเหล่านี้ล่ะค่ะหลังจากที่ได้เก็บผักล็อตแรกไปแล้วนะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้เห็นภาพของลูกค้าล่ะค่ะที่มีทั้งพ่อแม่ลูกนะคะต่างพากันมาเดินรอบๆโต๊ะค่ะเพื่อจะคุยกันว่าเอ๊ะวันนี้จะหยิบผักชนิดไหนไปรับประทานดีจะซื้อผักเก็บผักชนิดไหนไปปรุงอาหารที่บ้านดีนะคะแล้วพวกเขาก็คอยแนะนำค่ะว่าผักชนิดไหนเนี่ยมีวิธีปลูกอย่างไรเก็บอย่างไรเด็ดอย่างไรถอนอย่างไรนะคะขณะที่เด็กๆบางคนเนี่ยก็วนดูกันอยู่หลายรอบทีเดียวค่ะเพราะว่าไม่กล้าเด็ดผักด้วยตัวเองเกรงเพื่อจะเกิดความเสียหายก็ให้คุณพ่อคุณแม่นี่แหละค่ะช่วยกันเด็ดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยบางคนนะยังบอกว่าถามถึงเอ๊ะนี่คือผักอะไรคะ
ค่ะ
ผักชนิดนี้คืออะไรเรียกว่าอะไรเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะก็เป็นความรู้สึกของผู้ขายแล้วค่ะนอกจากจะขายได้เงินแลกเปลี่ยนสินค้ากันแล้วก็บอกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ความรู้สึกดีๆต่อกันด้วยนะคะเดี๋ยวมีเสียงให้สัมภาษณ์ของพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดเกษตรมอมาให้ได้ฟังกันค่ะ
อืม ค่ะ
นี่ก็เป็นกลุ่มธุรกิจเกษตร ชุมชนในตลาดเกษตรมอครับรวมกันทำเพราะว่าที่มารวมกันเป็นเกษตรกรที่อยู่ในจังหวัดสงขลาหลายๆแห่งหลายๆอำเภอมารวมกัน แล้วก็มาขายใน ตลาดเกษตร ส่วนที่นี่ก็คือว่าจะไม่เล่นปุ๋ยเคมีจะไม่เล่นสารเคมี แต่ว่าเราจะทำปุ๋ย หาสูตรดินที่เหมาะสม และหาสูตรปุ๋ยที่เหมาะสมเกี่ยวกับการปลูก เพราะว่าผักตัวนี้คิดเรียกว่าต่อไป การบริหารจัดการนี้มันจะสะดวก เพราะว่าเรา ไม่ต้องก้มเพียงแต่ว่าเราสามารถเดินแล้วก็ทำได้ไหมคือว่ามันสะดวกในการทำแล้วก็มันจะดู ผักยกระดับการปลูกผักอีกชนิดหนึ่งครับ คือว่ายกระดับให้สูงขึ้นอีก
ตอนนี้พอเห็นลูกค้ามามาได้ถอนเองก็มีความรู้สึกว่าเราบางคนมีเด็กเล็กๆมีนักศึกษายังยังไม่รู้จักด้วยซ้ำว่านี่คือต้นอะไรนี่คือต้นอะไรเราก็พยายามอธิบายว่า ผักนี้ใช้ระยะเวลาการปลูกกี่วันใช้ปุ๋ยอะไรบ้างครับผม การให้น้ำการให้น้ำให้ยังไงการหยอดเม็ดหยอดยังไงครับบางชนิดก็เป็นการหยอดหยอดกระบะก่อนครับหยอดกระบะก่อนแล้วก็ค่อยมาลงค่อยมาลงดินบางชนิดก็คือหยอดเม็ดในหลุมอย่างนี้เลยครับ อยากให้อยากให้ ลูกค้าของเรานะครับได้เข้ามาแล้วได้รู้ว่าถ้าถ้าที่บ้านมีพื้นที่เล็กๆครับก็สามารถปลูกผักแบบนี้ได้ครับผม ทุกคนนี้สามารถปลูกเช่นผักบุ้งอาจจะปลูกในกระบะเล็กๆในในกระถางในอะไรเล็กๆก็ได้ครับทำเป็นกระบะไม้หรืออะไรก็ได้ครับซึ่งผักทุกอย่างนี้สามารถ เอาไปปลูกที่บ้านได้หมดเลยครับแล้วตอนนี้เรามีดินจำหน่ายที่ที่คณะของเรานะครับเราก็ทำดินเพื่อจะให้ลูกค้าซื้อดินแบบนี้ไปทดลองปลูกที่บ้านครับผม ครับ
แหมใครสนใจการปลูกผักด้วยวิธีนี้ก็นำไปดัดแปลงใช้ที่บ้านของตัวเองได้หรือถ้าใครไม่มีเวลาก็ไปหาซื้อได้ที่ตลาดเกษตรมอนะคะทุกวันจันทร์พุธศุกร์ตอนช่วงเย็นๆอย่างนี้นะไปเดินหารับรองว่าได้ของที่สดสะอาดมีคุณภาพปลอดภัยไว้รับประทานกันด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อา ใช่แล้วค่ะ